<laughs> ไปดิ <laughs> ตอนนี้กองแกงออนทัวร์ก็ไอ <laughs> ให้ใครลงก่อน
เอาไงอะพี่
<laughs> เอาลงดิ ให้พี่ลงก่อนเหรอ
ไม่เอาอะ
ฮะ ทำไมอ่ะ ก็เราไม่ต้องใช้เร่งไง
ถอยไม่ได้
ฮะ ตรงนั้นได้เหรอ โอเคเดี๋ยวจะลงตรงนี้ก่อน ฮะ มันจะได้ป่าวะ
ได้ไม่ต้องใช้เบรก
มันน่ากลัวไหม
ไม่ต้องทำอะไรเลย
โอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้โหมันปัดเลยนะเนี่ย วาย วาย ลงหลุมอย่างแรงเลยมันตะเกียตักแจ๊กอะ ตัวกระเด้งเลยอะ <laughs> อ๋อนี่ไงสะพานอยู่ตรงนี้เองนะ เนี่ย อันนี้แหละ ใช่ โอ้โห เนี่ยแล้วมันมีน้ำอ่ะมันมีเสน่ห์เนาะที่ไหนมีน้ำนั้นที่นั่นก็กลายเป็นที่ มีเสน่ห์ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องหาที่จอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกัน แหมสาย ทรายแบบเนี้ยไม่ชอบเลยอ่ะมันยุบอ่ะ โอ้โหหน้า มากลางเต็นท์เลยอ่ะ โอ้โห สุดยอดโอ้ ฮะ สวยนะเดี๋ยวเราไปข้างบนเนาะ หน้ากลางเต็นท์ว่ะ เดี๋ยวจัดตรงนี้กันเดี๋ยวค่อยไป ไอ้ตะ โหสวยอ่ะเนี่ยนี่แหละที่อยากมา <laughs> ดูหลายรอบแล้วเนี่ยกลางเต็นท์น่ะอู้ นะ
เนี่ยมันมีนี่ร้านกาแฟตรงเนินขี้หมา แล้วก็ลงไปหน่อยแล้วอยู่ซ้ายมือตรงนั้นมันจะเหมือนแกรนด์แคนยอนแหละ
แถวนี้ป่ะ
เนี่ยผ่านมาแล้ว
อ๋ออันนั้นเหรอเอออัน
เนินขี้หมาแล้วไปอีก มันจะมีร้านกาแฟเขาเปิดป่ะก็ไม่รู้ แต่ว่า
นี่แหละ
ไม่เกี่ยวกับ
กลางเต็นท์อ่ะ
มันจะเป็นไอ้คล้ายๆหน้าผาหินครับ เพราะว่าเขาไอ้ระเบิดหินแล้วแต่เขาเลิก
อ๋อ
แล้ว ตรงไหนพี่
เนี่ย
ใกล้ๆเนี่ย
ชอบเลยอ่ะ
นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวปักหมุดให้เจ้าทามหน่อยดิ
ก่อนที่เราจะมา
<laughs>
เนินที่ผมไปกับพี่ตูนวันนั้นไง
เหรอ
ก็เนินนั่นไงพี่ เนินที่ว่าเราจะเอารถขึ้นน่ะ
ไม่เบื่อเขาชอบวิวไง
ฝั่งแต่มาฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ไอ้ที่ว่าเนินมันจะเป็นทางเนินขึ้นแล้วมันจะเป็น มันมีข้างๆอ่ะ
กูขึ้นแล้วกูขึ้นไปแล้วกูไปกิ้งมาลอกมาแล้ว
มันชันมาก
โอ้โห
ผมไม่ได้ห่วงเลยผมห่วงน้ำมันหมดกลางทาง
ฮะ ไม่ได้เติมน้ำมันเหรอ
ผมเติมมาแล้วเมื่อวาน200เองไม่กลับที่นี่ไง
อย่างนี้ก็ต้องพกสายยางมา ไล่ดูดรถแถวๆนี้แหละ ครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คมายืนจุดที่บ่าวแจ็คต้องการจะมาแล้วนะครับท่านผู้ชม คือจุดตรงนี้ครับคือจุดตรงนี้แหละครับโอ้ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยข้ามสะพานอย่างเงี้ย จ้องมานานแล้วคือว่าตรงนี้นะมันสวยงามมากๆเลยอ่ะ โอ้โห รอบนอกเมืองพัทยานะครับ เหมาะขนาดอะพอนี่ ตรงนู้นก็ลานกลางเต็นท์นะครับหนวๆเห็นปะตรงลานกลางเต็นท์มันก็จะใกล้ๆถนน หลักหน่อยหนึ่งแต่ตรงนี้เราขับเข้ามา หน่อยหนึ่งอะครับท่านผู้ชม มันสวยงามอะ เหมาะอะ อย่ารอช้าครับท่านผู้ชมอย่ารอช้า อย่ารอช้าเราต้องขับสะพานข้ามสะพานนะครับ <laughs> ชอบ นี่ครับ เนี่ยโอ้โห เนี่ยโอ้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 ยชอบ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพอีกทีนะครับจะเอารถจอดนะครับ ที่สวยๆงามๆนี่นะมันจึงมีเปลือะประเต๋อได้ ถ้าเราไปเที่ยวได้สัมผัสนี่นะมันตึงม่วนนะแดดถนนเนี่ย แต่ที่แน่สงสัยอยู่นั้นโอ้ ไม่ ฮะ ขึ้นจริงๆเหรอ นู่น <laughs> เสียว <laughs> อ้าวแล้วไปตรงไหนอ่ะ ไปเลยนะ <laughs> โอ้โหสุดยอดอ่ะ โอ้โห มาเพิ่มความเสียวความมันอีกแล้วเนี่ย
หาเรื่องเลยพี่หาเรื่องพี่หาเรื่อง
โอ้เดี๋ยว โอ้โห
เต็นท์มากางเลยใครอยากกาง
เออ ไปเอาเต็นท์มากันปะล่ะ คือว่าท่านผู้ชมมันสวยมากอ่ะมันเหมาะอ่ะ มันแต่ละมุมแต่ละจุดละจุดมันจะมีแม่น้ำมีแอ่งน้ำอยู่อ่ะอุ้ยตรงนั้นก็น่าอยู่อ่ะ เขากางเต็นท์เปล่าเห็นคนเขาเล่นน้ำกันตรงนู้นน่ะ โอ้ ครับตอนนี้ก็มาแล้วอีกลำหนึ่งนะครับ ของเบาไทม์นะครับกองแกงทัวร์นะครับ นี่ครับ อันนี้เบาจุ้ยนะครับ เบาจุ้ยของเรานะครับ บินมาจากที่ไหนนะจังหวัดอะไรนะ
อุดร
อ๋อนึกว่าอุตรดิตถ์
ไม่
<laughs> มาจากอุดรนะครับ เพื่อที่จะมาหาพวกเราโดยตรงใช่ไหม
นะคิดถึงครับคิดถึง
อันนี้คิดถึงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> เบาจุ้ยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปทำงานอยู่ที่เจแปนแล้วฮะหาสาวอยู่สาวหาเมีย
เดี๋ยวไปตามล่า
ใช่ไหม
หา RO อีก
เออ <laughs> ROE นึกว่า เรียก SOS ช่วยด้วย
เอาใครจะลงนี่เปล่า
นะครับท่านผู้ชม
พาทัวร์ลงนี่เปล่า
นี่เจ้าทามมาแล้วนะครับ
พี่ดูเวลาพี่ปักนะ
ต้องกูส่งให้บันทึกนะ กูไม่เห็นเลยมึงเลย
อันเนี้ย
อันนี้มันลงจังหวัดกองพอดี
อ่ะพี่ดู อันนี้พี่แจ็คถ้าพี่แจ็คปักใช่ไหม มันขอเส้นทางได้อ่ะพี่ดูพี่ปัก อันนี้ของ
เมืองจังหวัดกองพอดี
ดูของพี่แจ็ค
ของอะไรปักผิด
ไม่เวลาของพี่ไกลกับพี่แจ็คใหญ่อะเวลาแกปักอะมันจะเป็นอย่างนี้
กูไม่ได้ปาดกูแทนเลย
มันเข้าไปเงี้ยเห็นนะมันแชร์ไปเงี้ยผมจะขอทางไปยังไงอะมันก็ไปไม่ได้เห็นปะเวลาเนี้ยมันก็ขอทางไปไม่ได้แต่ถ้าเวลาพี่ปักอะมันมีคำว่าขอ
อ๋อไม่มีแป้ง
พูดไปทั่วไอ้เหี้ยพูดไปทั่ว
ทางไง เห็นปะ
อ๋อ
แล้วก็ขอทางไปไง
โอเค
อันนี้ลงจังหวัดกองอี
กูก็เลยบอกว่ากูอยู่ตรงนี้กันนะมึงก็เปิดมามึงก็วิ่งมาดูบอกกูนั่งยอง
ไปนู่นไหมไปอ้อมเขาไปฝั่งนู้นกันไหมเขาอ้อมฝั่งนู้น
มัน
ทางขนานเขาว่า
พี่แจ็คเห็นเขาที่ผมถ่ายรูปไหม
เข่าตรงไหน อ๋อเข่านู้นเลยเหรอ
จากไอ้จ๊อบอะ
อ๋อไปขึ้นตรงนู้นเลยเหรอ
ไปไก่จ๊อบสองคนมาแล้วนะ จ๊อบอยู่ด้านที่เดิม
อ่ะไปหากองแก๊งทัวร์หน่อยครับ on tour กองแก๊ง on tour ก็มานะครับกองแก๊ง on tour
ทางซ้ายอ่ะนิดหน่อย
มาหลงป่ะครับ
แต่สวยสวยจริง
แหมยิ้มนี่แสดงว่า
มันเป็นป่าสำรวจยาวเลยนะทางเขา ข้าวแล้วผมว่า
ทำไมสภาพยับ
โอเค
พาไปกินห้วยโป่งเลยปะ
นะ
อะไร
ทำไมสภาพ
<laughs> ถามเอารถขึ้นมาจอดนี่คันเดี๋ยวถ่ายรูปเนี่ย
ขึ้นมาไปจอดเดี๋ยวมันจะล้ม
นี่ไงตรงนี้ได้อยู่นะ
หัวทีแรก
เนี่ยตรงนี้ได้อยู่
เลยไปจั่วหัวก่อนเลยเอาไว้
เนี่ยครับท่านผู้ชม ยิ่งถึงเวลายามแรงๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศนี่นะเหมาะขนาดเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเปิ้นก็มาเนาะบางคนเปิ้นฮู้บางคนก็บ่ฮู้อย่าง คนที่ฮู้ ก็ได้มาสัมผัสนะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห เนี่ย สุดยอด สุดยอดต้นบะขาม สุดยอดต้นบะกล้วยเตด <laughs> เหมาะแต่เหมาะว่า
ได้ไหมพูดเท่าไหร่ 50 บาท
ช่วยเข้ามาอยู่ในเฟรมหน่อย จะได้ครบคน
คู่50ใช่ไหม
อันไหนอ่ะ
นี่
2,800
กูถามว่าคู่50ใช่ไหม
อันไหนคู่ 50 วัตต์
50 บาท <laughs> ไม่ได้ 50 บาท2,800
ไฟ2,800 โวลต์อ่ะ
โคตรจะดัง
เมื่อกี้ขับนะนึก
เนี่ยแล้วรอบนี้ขายนะถอดมานะ
เมื่อกี้ขับเข้ามานึกได้ไง
ฮะ โอ้ แล้วรอบนี้ขายถอดออกนะ
ของแท้นั่นน่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันไปแล้วอันหนึ่งอะใช่ไหม
ไม่มีเลย ไม่รู้ใช้ได้ป่ะเนี่ยไม่
ทำไมไม่ได้ขันน็อตวะ
ไม่ฝั่งนี้ไม่ใช่มัน
ได้หรอกมั้ง ได้ป่ะ
ใช้ได้
อ๋อให้ตัวขนาดนี้เหรอ
ทำไมมันให้เยอะจังวะ
อะไรพี่ผมซื้ออีกต่างหากแล้วเนี่ย
ไม่มันเป็นอันนี้ลูกกิ้งถูกแล้ว
ไอ้เนี่ยแหละที่
ไม่
แต่ทำไมมันให้
เขาเรียกว่าคันสะบัด
เนี่ยมันจะทำที่นี้ใช่เหรอ
ทำหลวมนี้ก็ทำหลวม
ไม่มีอะไรที่ลงได้เลยค่ะ
นี่ทำไมมองตรงนี้มันน่ากลัวใช่ปะ
เอ๊ะ อ่า
น่ากลัว
ไปดิมันจะได้ป่าวะ มันน่ากลัวไหม เออ เออ ไปทางไหน ไปเหนือ มาแล้วมาแล้วตอนนี้เวลา 5:50 น.นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนนะครับหิวข้าวกันนะครับ เนี่ย สวยงามแต่ บ้างบางคนเขาก็มาตกปลากัน สวัสดีครับ อือหือ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้โหมันปัดเลยนะเนี่ย